กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน เป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ เป็นต้นน้ำสำคัญของประเทศ แต่ปัจจุบันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประสบปัญหาต่างๆมากมาย จึงเห็นควรให้มีการรวบรวมองค์ความรู้ภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์และบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ เพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟู และสร้างคุณค่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระยะยาวอย่างยั่งยืน ในชื่อโครงการ ภูมิปัญญา สู่คุณค่าเชิงนิเวศ ภูมิปัญญาเป็นองค์ความรู้ที่ประกอบไปด้วยปรัชญา แนวคิด คุณธรรม การใช้ทักษะในการแก้ไขปัญหาและกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนา ซึ่งได้สืบทอดและเชื่อมโยงมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อพัฒนาวิถีชีวิตของชุมชนอย่างเหมาะสมตามยุคสมัย ซึ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชน ที่ทุกอย่างมีความสัมพันธ์กัน ได้แก่การทำมาหากิน การอยู่ร่วมกันในชุมชน การปฏิบัติศาสนา พิธีกรรม และประเพณีมีการใช้ความรู้นั้นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติ และคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ความรู้เหล่านี้เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต รวมทั้งเป็นแนวทาง หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติ ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัว ความสัมพันธ์กับคนอื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงธรรมชาติในปัจจุบันมนุษย์ยังต้องพึ่งพาธรรมชาติ กระแสของการดำรงไว้ซึ่งระบบนิเวศ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชน จึงเป็นสิ่งที่ต้องตระหนัก และควรปลูกฝังจิตสำนึกให้คนในสังคมได้หวงแหน และอนุรักษ์ธรรมชาติ รัฐบาลจึงได้กำหนดเป้าหมายหลัก โดยจัดให้มียุทธศาสตร์การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ ตามแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ 11 พุทธศักราช 2555 ถึง 2559 สำนักบริหารยุทธศาสตร์และบูรณาการการศึกษาที่ 1 ได้จัดทำโครงการภูมิปัญญาสู่คุณค่าเชิงนิเวศ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1 มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อสืบค้นและรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงส่งเสริมการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีแนวทางในการดำเนินงาน เริ่มตั้งแต่การสืบค้นข้อมูลภูมิปัญญา การจัดทำฐานข้อมูลองค์ความรู้ การถ่ายทอดเผยแพร่องค์ความรู้ และการขยายผลองค์ความรู้สู่ท้องถิ่น โดยได้ดำเนินการสืบค้นและจัดเก็บข้อมูลภูมิปัญญาจาก 4 จังหวัดภาคเหนือตอนบน1 อันได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน เริ่มจากการสำรวจข้อมูลพื้นฐานจำนวน 3,560 เรื่อง จนในที่สุดได้คัดเลือกและจัดแบ่งภูมิปัญญาออกเป็น 5 ประเภท คือภูมิปัญญาประเภทดิน ประเภทน้ำ ประเภทป่าไม้ ประเภทสิ่งแวดล้อม และภูมิปัญญาด้านการบริหารจัดการระบบนิเวศ รวมจำนวน 41 เรื่อง หลังจากได้คัดเลือกและดำเนินการเก็บข้อมูลเชิงลึกจำนวน 41 เรื่อง ขั้นตอนต่อไปคือดำเนินการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดเผยแพร่องค์ความรู้ และขยายผลองค์ความรู้สู่ท้องถิ่นนั้นๆ ตามสถานศึกษาและแหล่งชุมชนให้ได้รับความรู้และต่อยอดให้กับชุมชน ให้พวกเขาสามารถใช้ภูมิปัญญานั้นๆ ปรับใช้กับวิถีชีวิตอย่างสอดคล้องกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนต่อไป ภายใต้การทำงานร่วมกันระหว่างจังหวัดภายในกลุ่ม ทั้งหน่วยงานภาครัฐ และการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างจริงจัง ในการฟื้นฟูสภาพป่า อนุรักษ์แหล่งน้ำ ทรัพยากรธรรมชาติ และการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งจะเป็นการลดผลกระทบเชิงลบในระยะสั้น และเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระยะยาว เป็นปัจจัยเกื้อหนุนการพัฒนาเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี ในการที่จะทำให้เกิดการอนุรักษ์ ฟื้นฟู การสร้างคุณค่า และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เป็นทุนในการท่องเที่ยว และเพิ่มศักยภาพด้านการแข่งขันของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งต่อไป